สองงานเพลงเพราะๆค่ะที่ฝากคุณผู้ฟังกันในช่วงของรายการ Smile Radio นะคะต่อจากนี้เพลงรักทุกเพลงจะเป็นของเธอเท่านั้นนะคะจาก No One Else นะคะก็เป็นหนึ่งเพลงที่เพราะๆกันนะคะแล้วก็หลงรักนะคะจาก Nevery นะคะฝากกันในช่วงของรายการ Smile Radio ค่ะฟังเพลงเพราะๆกันไปแล้วมาฟังเรื่องราวที่ดานิชเลือกหยิบมาฝากคุณผู้ฟังกันบ้างนะคะซึ่ง เรื่องนี้เนี่ยก็อาจจะ ใกล้ตัวนะ สำหรับคุณผู้ฟังบางคนที่เคยติดเชื้อโควิด -19 มาแล้วนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าจะมี เขาเรียกว่าอะไรผลข้างเคียงนั่นก็คือ การป่วยเป็นลองโควิด -19 นั่นเองนะคะซึ่งเรื่องนี้ทางกรมอนามัยเขาก็เลยมีคำแนะนำมาสำหรับเคล็ดลับ3คำแนะนำนั่นเองนะคะที่จะทำให้ผู้ที่เคยป่วยเป็นโควิด -19 แล้วนะคะแล้วก็เป็นอาการข้างเคียงจากการติดเชื้อมาก็คือลองโควิด -19 เนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นปอดมีความแข็งแรงมากขึ้นนะคะโดยทางนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยค่ะอธิบดีกรมอนามัยบอกว่า ผู้ป่วยกลุ่มอาการลองโควิด -19 หรือว่าผู้ที่หายป่วยจากการติดเชื้อแล้วเนี่ยนะคะ ควรที่จะหมั่นสังเกตอาการแล้วก็เฝ้าระวัง ภาวะลองโควิดนะคะของตัวเองอยู่เสมอนะคะเพราะว่าจะต้องมีการปรับเปลี่ยนด้วยนะคะพฤติกรรมในการที่จะสร้างสุขอนามัยที่ดีนะคะซึ่งคุณหมอก็เลยให้เคล็ดลับมา3เคล็ดลับนั่นเองนะคะที่จะทำให้คุณผู้ฟังที่เคยติดเชื้อมาแล้วเนี่ยนะคะ ลองปรับไปใช้ในชีวิตประจำวันดูนะคะอย่างแรกก็คือเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนนั่นเองนะคะซึ่ง เราจะต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอให้เหมาะสมด้วยนะคะตื่นนอนก็ให้ตรงเวลาเป็นประจำทุกวันนะคะแล้วก็รับแสงแดดให้เพียงพอในตอนเช้าค่ะอย่างน้อยเนี่ย30นาทีนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงเรื่องของคาเฟอีนต่างๆนะคะอาหารมื้อดึกนะคะงดดื่มแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็สูบบุหรี่นั่นเองนะคะอย่างน้อยเนี่ย4ชั่วโมงก่อนที่เราจะนอนนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะเรื่องของหลีกเลี่ยงคาเฟอีนอาหารมื้อดึกงดขึ้นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็สูบบุหรี่อะไรอย่างนี้นะอย่างที่2ก็คือมีกิจกรรมทางกายที่เหมาะสมนะคะเพื่อที่จะพัฒนากล้ามเนื้อที่ช่วยในเรื่องของการหายใจนะคะได้แก่กล้ามเนื้อกระบังลมนะคะแล้วก็กล้ามเนื้อยึดซี่โครงค่ะทำยังไงเอ่ยก็คือฝึกหายใจเข้าแล้วก็หายใจออกนะคะครั้งละประมาณ5วินาทีนะคะทำ10ครั้งต่อรอบค่ะประมาณ 3-5 รอบนะคะแล้วก็ระหว่างรอบเนี่ยก็ให้พัก 30-60 วินาทีค่ะอันนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มความสามารถในการหายใจให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะแล้วก็ลดเรื่องของการอาการเหนื่อยนะคะหายใจลำบากขับเสมหะแล้วก็ป้องกันการเกิดภาวะปอดแฟบด้วยนะคะรวมทั้ง ควรที่จะออกกำลังกายแบบแอโรบิกก็ได้ หรือว่า cardio ก็ได้นะคะ ประมาณวันละ 30-60 นาที 3-5 วันต่อสัปดาห์นะคะ ก็ลองดูนะสำหรับใครที่ มีภาวะลองโควิดแบบนี้เนี่ย อาจจะนำคำแนะนำนี้ไปใช้ได้นะคะ ออกกำลังกายบ้างนะคะ แล้วก็เคล็ดลับที่ 3 นั่นก็คือการ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะคะ กล้ามเนื้อบริเวณหลังส่วนบนสะบัก แล้วก็ลำตัวด้านข้างค่ะ เพราะว่าเป็น กลุ่มกล้ามเนื้อที่จะช่วยขยายกระบังลม แล้วก็ซี่โครงนะคะ ทำให้เราสามารถหายใจได้ดีขึ้นนะคะ หากกล้ามเนื้อเหล่านี้มีอาการตึงนะคะ ยึดเกร็ง ทรวงอกจะไม่สามารถขยายตัวได้เพิ่มคือขยายตัวเพิ่มพื้นที่ได้นะคะ พื้นที่ในทรวงอกลดน้อยลงนะคะ ทำให้สมรรถภาพการทำงานของปอดเนี่ยลดลงได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะคะ เพื่อให้ปอดเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งเรื่องของการฝึกบริหารปอด การออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะคะ แล้วก็การยืดเหยียดกล้ามเนื้อเนี่ยควรที่จะทำเป็นประจำนะคะ เพื่อที่จะฟื้นฟูร่างกาย แล้วก็สร้างสุขภาพที่ดีนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นคำแนะนำเคล็ดลับนะคะ ที่คุณหมอบอกมานะคะ สำหรับใครที่ เคยติดเชื้อโควิด-19 แล้ว แล้วก็เป็นภาวะลองโควิดอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองนำเคล็ดลับที่ดานิชนำมาฝากเนี่ยไปทำกันดูนะคะ ซึ่งแต่ละเรื่องก็ไม่ยากนะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ตื่นนอนให้เป็นเวลานะคะ แล้วก็ ออกไปรับแสงแดดบ้างนะคะ อย่างที่2ก็คือทำกิจกรรมที่เหมาะสมออกกำลังกายนะคะ แอโรบิก cardio อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถึงแม้ว่าที่บ้านบางคนบอกว่าแอโรบิกเนี่ย แถวบ้านไม่มีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เปิดใน YouTube อะไรก็ได้นะคะ มีวิดีโอให้เราแบบลองเขาเรียกว่าอะไรฝึกให้เราได้ เต้นที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ง่ายๆนะคะ ทำกิจกรรมที่บ้านกับคนในครอบครัวก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ยืดเหยียดกล้ามเนื้อ อันนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันเพื่อจะได้เพิ่มพื้นที่ในการปอดของปอดของเรานะคะ ทำให้เราแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ปอดก็แข็งแรง อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับที่แดนนี่นำมาฝากกันในช่วงของรายการ Smile Radio นะคะ ก็ลองกลับไปทำดูกันละกันนะคะ แน่นอนว่าจะต้องได้ผลแน่นอนเลยนะคะ นี่ก็ฝากกันในช่วงของรายการ Smile Radio นะคะ ในช่วงนี้เราพักกันก่อนครู่เดียวค่ะ ช่วงหน้ายังมีเรื่องของโควิดเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรกลับมาติดตามกันต่อค่ะ
เติมความสุข เติมรอยยิ้ม เติมอาหารสมองกับรายการ Smile Radio ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดนราธิวาส FM 98.25 เมกะเฮิรตซ์แนะนำติชมรายการ หรืออยากจะฟังงานเพลงเพราะๆ เพิ่มเติมกันเข้ามาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 073-532-149